สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook Fanpage โดยมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ข่าวพ่อแบมเจอลุงพลเก้าโมงเศษหรือเจ็ดโมงเศษนั้นไม่ใช่ข้อสงสัยว่าลุงพลอุ้มน้องชมพู่ขึ้นเขาแถมยืนยันว่าลุงพลไม่ได้หายตัวไปไหนเป็นประโยชน์กับลุงพลเสียอีกว่าไม่ได้อุ้มน้องชมพู่แน่นอนช่วงบ่าย สองถึงสี่ มีคนเห็นลุงพลเชิงเขาแถมเหม่อลอยก็เป็นเรื่องปกติเพราะช่วงนั้นลุงพลกลับจากส่งพระมาตามหาน้องชมพู่ดังนั้นคนที่บอกลุงพลน่าสงสัยทำไมไม่สงสัยตัวเองบ้าง ตัวเองไปทำอะไรแถวนั้นลุงพลตามหาชมพู่คงเครียดและคิดมากจะให้ลุงพลเดินร้องเพลงแทนความเครียดหรือ การไปตามหาเชิงเขาและสวนกันกับคนอื่นที่ไปตามหาเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าหาย ไม่รู้ไปไหนนั่นก็ถือว่าผิดปกติ ยิ่งสื่อหลักเอาประเด็นพวกนี้มาตียิ่งทำให้ลุงพลสบายตัวมากขึ้นทนายก็เลยออกมาปกป้องลุงพลเพื่อความเป็นธรรมไม่ใช่ไปยุ่งกับคดีเหมือนบางคนคิด ใครมีข้อสงสัยว่าลุงพลเข้าข่ายกระทำผิดตรงไหนถามมาจะตอบให้เคลียร์ครับทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังไปไหว้พระที่อยุธยาครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่บทความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ท่านทนายนิทัศน์ได้โพสต์ไว้ คนแรกบอกว่าช่วยๆกันค่ะความเป็นธรรมมันอยู่ในหัวใจของผู้รักความยุติธรรมจึงทนไม่ได้กับความผิดที่ถูกยัดเยียดให้เยี่ยมค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณทนายนิทัศน์สุดยอดจริงๆค่ะชัดเจนไม่รู้จะชัดยังไง เชิญคุณคุณนักข่าวช่องเสียมดีนักมาอ่านอ่านบ้างก็ดีจะได้ข้อมูลชัดๆไปเลยจ้าถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยสงสัยในตัวลุงพลตั้งแต่เกิดเหตุเลยจ้ะ มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ส่วนมากจะมุ่งไปสงสัยฝรั่งตรงข้ามกับ ลุงพลมากกว่าจ้ามีหลายอย่างที่ทำให้น่าคิด ถัดมานะครับบอกว่า บ้านกกอกนี่เป็นหมู่บ้านที่ชวนงงที่สุดในชีวิตเลยค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าวันนี้พอดีจะใกล้ถึงวันที่สิบห้าช่องข่าวใหญ่ ก็ค้นเอาข่าวเก่าๆขึ้นมาใหม่พูดกันเป็นน้ำท่วมปากแล้วรายการไหนรายการไหนก็ยกขึ้นมาไม่รู้ว่าการจับ แต่มีจริงไม่จริงน่ะ ขายข่าวอื่นๆ รายได้มีไม่เยอะ ต้องมาคุย เลอะเทอะกับข่าวลุงพล ดูเสพข่าวก็เกินเยียวยาค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากการวิเคราะห์ของท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ การจ้างทนายหลังตกเป็นผู้ต้องหา เป็นสิ่งจำเป็นและจะมีการตกลงค่าจ้างในราคาที่แตกต่างกัน คนรวยทนายก็เรียกมากหน่อย คนจนราคาถูกแถมฟรีก็มีบ่อย ปัจจุบันฟรีแทบไม่มี อย่างน้อยก็ค่าใช้จ่ายมากน้อยตามกำลัง แต่ถ้าใครมีปัญหามาปรึกษาฟรีทุกกรณี คดีลุงพลเป็นคดีดังพยานมีจำนวนมาก ถ้าสืบพยานในศาลต้องใช้เวลานานมาก ค่าใช้จ่ายก็สูงตาม คำว่าฟรีไม่มีทนายคนไหนทำได้ ยกเว้นทนายที่ศาลให้ วงเล็บศาลจะจ่ายค่าจ้างให้ทนายเอง อย่างน้อยหลายหมื่นบาท แต่เวลานี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาก็เพียงคดีบุกรุกป่า พยานไม่มาก ดังนั้นคดีนี้ต้องจ้างทนาย อาจแสนต้นๆก็พอทำได้ วงเล็บรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ส่วนคดีอื่นไม่รวมคดีชมพู่ ยังไม่ถูกหมายเรียกหรือหมายจับ แต่จำต้องมีทนายไว้คอยให้คำแนะนำ เพราะมีการกล่าวโทษต่อตำรวจแล้ว สำหรับคดีน้องชมพู่ เนื่องจากเป็นคดีร้ายแรง ต้องใช้เวลาสืบพยานนาน อย่างน้อยต้องใช้ทนายเกินหนึ่งคน ค่าจ้างก็สูงตาม แต่เวลานี้ทนายฟันธงว่า ลุงพลน่าจะรอด งั้นประหยัดเงินไว้ก่อนก็จะดี ไม่จำเป็นต้องจ้างทนายหลายคน แต่ทนายหลายคนพร้อมให้คำปรึกษา ที่มีข่าวว่ามีการจ้างทนายเป็นหลักล้าน น่าจะเกินความจริง แต่น่าจะมีการจ่ายค่าเดินทางและอื่นๆ เป็นหลักแสน น่าเป็นไปได้ วันนี้ไม่มีอะไรเขียน เลยเอามือถือมาจิ้มจิ้ม ไม่ได้เขียนจากคอม จึงสั้นๆห้วนๆ เอาเป็นประเด็นให้ท่านใดที่สนใจไปขยายต่อ สร้างเรตติ้ง หากินกับ YouTube กันนะครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันตรุษจีน พี่น้องไทย จีนเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ที่เป็นแฟนคลับทนายนิทัศน์และแฟนคลับลุงพล คนแรกบอกว่าขอบคุณค่ะ ทนาย ดีค่ะ ได้เก็บสะสมความรู้วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่จะสุภาพมีมารยาทดี เหมือนทนายนิทัศน์ให้ข้อคิดแบบมีมารยาท ให้เกียรติวิชาชีพเดียวกัน วิจารณ์ใครก็ไม่ใช้ไอใช้อี อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ในสังคมไทยที่ใช้เหตุผลใช้มากกว่าอารมณ์ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆที่ประเทืองปัญญาค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าซินเจียยู่อีซินนี่หวดใช้ ราบรื่นทุกอย่างสมปรารถนาทุกเรื่อง มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะ คุณทนาย เรื่องคดีคงต้องรอดต่อไป เพราะถ้าทางตำรวจไม่ออกหมายจับลุงพลก็ยังคือผู้บริสุทธิ์ แค่ถูกสงสัย ทนายตั้มเขาก็เคยช่วยลูกความที่มีเงินไม่เยอะมาบ้างแล้ว ถ้ากรณีลุงพล ถ้าลุงพลมีให้เท่านั้น ก็คงเท่านั้น ทนายตั้มคงไม่เรียกเอาแพง เพราะจากที่ทนายตั้มไลฟ์สดก็บอก ครั้งก่อนที่มีฟ้อง นาย จุดๆๆค่าจ้าง ห้าพัน บาท จนถึงเวลานี้ลุงพลก็ยังไม่ได้ให้เลย ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะมองว่าลุงพลมีเงิน คนเราแค่ฟังข่าว ก็เมาส์กันไปเรื่อยแหละค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มลั่นกลางเฟซบุ๊ก ผมไม่บ้าเงิน ถ้าเป็นแพะก็ไม่ควรต้องโทษ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ทนายตั้มโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ผมไม่เคยถือให้เงินเป็นใหญ่ ผมมีจุดยืนของตัวเอง ส่วนใครถ้าเป็นแพะก็ไม่ควรต้องโทษ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มหรือษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ษิทราเบี้ยบังเกิด มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุข้อความว่า ถ้าผมเลือกหนทางปลอดภัย ลอยตัวเหนือดราม่าทั้งปวง โพสต์คำคมหรือรับทำแต่คดีง่ายๆ ไม่สวนกระแส ผมคงไม่ได้ช่วยคดีแพะหลายๆคดีหรอกครับ แต่สโลแกนการใช้ชีวิตของผมคือ ยอมโดนด่าได้ แต่ไม่ทิ้งอุดมการณ์ นี่จึงไม่ใช่ครั้งแรก ที่ผมถูกตำหนิด้วยถ้อยคำรุนแรง เพราะผมเลือกจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจคนหมู่มาก แต่จุดยืนของผมคือ ถ้าเชื่อแล้วก็ทำให้ถึงที่สุด เพราะผมไม่อยากให้ใครต้องรับโทษเกินความผิดที่ตัวเองได้กระทำลงไป ถ้าเป็นแพะก็ไม่ควรต้องโทษ ถ้าขับรถชนคนตายโดยประมาทก็ไม่ควรโดนโทษฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ในมุมมองของนักกฎหมายไม่ว่าโจทก์หรือจำเลยก็สมควรมีทนายไว้ว่าความทั้งนั้น ถ้าผมให้เงินเป็นใหญ่เหมือนที่หลายคนใส่ร้าย ผมไม่มารับทำคดีอาสา คดีช่วยคนจนให้เสียเวลาหรอกครับ สิ่งหนึ่งที่พวกคุณจะไม่เห็นจากผมคือการกลับคำไปมา ย้ายข้างตามกระแส ถ้าวิจารณ์ผมเพราะไม่ชอบสิ่งที่ผมทำ ถ้าไม่หยาบคาย ผมไม่เคยบล็อก ไม่เคยแบน และยินดีต้อนรับทุกคนมาเพจผมเสมอครับ นอกจากนี้นะครับ ทนายตั้มยังได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ของตนเองนะครับว่า อย่าลืมนะครับ พวกเราทุกคนไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ เราไม่รู้หรอกใครดีใครร้าย ผมว่าความไปตามพยานหลักฐาน และความเชื่อใจในตัวลูกความผม ถึงแม้บางคนจะทำความผิด แต่หลายข้อหามันเกินสิ่งที่เขากระทำไปมาก หน้าที่ทนายก็คือพยายามช่วยผ่อนผันให้โทษหนักเป็นเบา และตรงกับสิ่งที่ได้กระทำที่สุด นี่คือหน้าที่ของทนายทั้งโลกครับ แม่กล้าล้อคนอื่นหัวล้าน ไม่เกรงใจเส้นผมและกลิ่นหนังศีรษะตัวเองเลยนะครับพี่ชาย ถัดมานะครับทนายตั้มได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า คนประเภทไหนกันครับ ไม่พอใจใครก็ว่าร้ายใส่คนอื่น ด่าคู่กรณีไม่พอ ลามปามไปถึง พ่อแม่ พ่อแม่ผมไปทำอะไรให้คุณเหรอครับ ไม่พอใจผมว่าร้ายผมจนเป็นคดีไปกี่คดี พอเจอหน้าแทบจะกราบ ยิ้มหวานบอกแล้ว แต่ตั้ม พอบทจะงี่เง่าก็ทำตามสันดานเดิม คนแบบนี้ผมไม่อโหสิกรรมนะครับ และจะเป็นตัวเร่งให้กรรมทำหน้าที่ของมันอย่างสาสม ถ้ามั่นใจที่ตัวเองพิมพ์ถูกต้องแล้วจะลบหนีทำไมครับ นึกว่าจะห้าวอย่าปอดแหกสิ